ถอดมงกุฎเป็นมาดามอเมริกา ชีวิตล่าสุด เฮเลนปทุมรัตน์ จบสัมพันธ์ 'นีโน่ เมทนี' แต่งเศรษฐีเป็นแม่ลูก 3 ห่างหายจากวงการไปนานสำหรับอดีตนางแบบแถวหน้าของเมืองไทย เฮเลนปทุมรัตน์ เบอร์เกอร์ วรมาลี สาวสวยลูกครึ่งไทยอเมริกัน ดีกรีมิสไทยแลนด์เวิลด์เมื่อปี 2532 ซึ่งนับตั้งแต่ปี 2515 ที่ประเทศไทยส่งตัวแทนนางงามไปประกวดนั้น ก็ยังไม่มีสาวงามคนใดสามารถเข้าไปถึงรอบลึกๆได้จนมาถึงปี 2532 เฮเลนปทุมรัตน์ วรมาลี สาวสวยลูกครึ่งไทยอเมริกัน เธอผู้ผ่านการประกวดนางงามมาหลากหลายเวที และได้รับตำแหน่งชนะเลิศมามากมายหลายรางวัล ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการประกวดมิสไทยแลนด์เวิลด์ โดยเมื่อปี 2532 เธอเป็นผู้ชนะ จึงทำให้เธอได้เป็นตัวแทนสาวงามจากประเทศไทยไปประกวดมิสเวิลด์ในปีเดียวกันและเพราะความสวยบวกความสามารถ จึงทำให้เฮเลนได้เข้ารอบสุดท้าย และได้ตำแหน่งรองอันดับที่ 4 แต่เธอทำผลงานมาได้ดีมาตลอด แต่พลาดตอนเข้ารอบ 3 คนเพียงนิดเดียว ถึงอย่างไร เธอก็ยังคว้ารางวัลราชินีความงามแห่งทวีปเอเชียมาครองได้แบบสวยๆ เป็นของขวัญให้กับคนไทย หากย้อนกลับไปเมื่อในอดีต เธอได้รับตำแหน่งนางงามมาหลายรางวัล หนึ่งในนั้นคือรองธิดาโดม LA ในปี 2531 ซึ่งปีนั้นเพชรรัตน์ศรีแก้ว รองนางสาวไทยอันดับ 1 และรองอันดับที่ 4 มิสเอเชียแปซิฟิกได้รับตำแหน่งธิดาโดม แต่เมื่ออยู่ในวงการบันเทิงได้ไม่นานนัก ก็ออกจากวงการไป ก่อนที่จะกลับไปมลรัฐฮาวาย สหรัฐอเมริกาเพื่อใช้ชีวิตกับครอบครัว ปัจจุบันเฮเลนได้ใช้ชีวิตอยู่ที่สหรัฐอเมริกากับครอบครัว หลังจากแต่งงานกับเจมส์เบอร์เกอร์ ซึ่งตอนนี้เธอมีทายาทแล้ว 3 คน คนโตเป็นลูกสาวชื่อน้องเฮลี่ และมีลูกชายอีก 2 คนคือน้องจาว่าและน้องไรคัส เรียกว่าทั้งลูกสาวลูกชายของเธอนั้นสวยหล่อไม่เบาเลยทีเดียว แถมชีวิตครอบครัวของเธอก็อบอุ่นสุดๆ เพราะสาวเฮเลนทำทั้งหน้าที่ภรรยาได้ดี รวมถึงทำหน้าที่คุณแม่ที่ดูแลลูกทั้ง 3 คนได้เป็นอย่างดี